สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากไปเก็บผักอันกระเทียมป่ามาแล้วค่ะ พาพ่อแม่พี่น้องมาคั้นส้มค่ะบัดนี้ คั้นส้มไว้กินเหิงๆค่ะ ส่วนผสมของเฮาก็ไม่ได้ผลิตหลายค่ะ ปกติพาละเสื้อเข้าพร้อมค่ะ แต่ว่างวดนี้พามีเสื้อเข้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง เสื้อเกลืออย่างเดียวค่ะ อันนี้หนังอันคั้นในพื้นเลยค่ะ <laughs> เต็มที่ค่ะ เต็มที่ <laughs> หนังคั้นในพื้นเลยค่ะ ส่วนผสมเฮาก็ไม่ได้ผลิตค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ อันนี้เป็นผักเสี้ยนฝรั่ง เออ มีแม่น อันกระเทียมป่าพ่อแม่พี่น้อง เกลือค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะพ่อแม่พี่น้อง เท่านี้เลยค่ะ อันนี้นั่งเอ็ดอยู่ในพื้นเลยค่ะ อันนี้ล้างแล้วเรียบร้อยค่ะ โอเค เฮามาจัดการกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง คั้นส้มคือคั้นส้มบาดนี้ อันมื้อนี้พาก็เอ็ดอันเพิ่นฮ้องมาเลย เพสโต้ค่ะ เอ็ดเพสโต้สามหนุ่มกินกับเส้นสปาเกตตี้นะคะ โอ้ย แซ่บหลายๆ ว่าซั่น แต่เสียดายพาไม่ได้เอ็ดคลิปค่ะ มีแหน่มื้อหน้ามื้อหลังพาอาจจะเอ็ดคลิปลงค่ะ เพสโต้ค่ะ เอ็ดโลดเด้อค่ะ แซ่บหลายๆ แซ่บมัน ลองเอ็ดเบิ่งเลยค่ะ เพสโต้ค่ะ เป็นน้ำซอสกินกับสปาเกตตี้ค่ะ เฮาเอ็ดเป็นแบบสดก็ได้ มื้อนี้พาเอ็ดเป็นแบบสดค่ะ แล้วคันพ่อแม่พี่น้องมีมักกลิ่นกระเทียมก็เอาไปผัดค่ะ แล้วเฮาจั่งเสิร์ฟชีสทีหลังค่ะ อ้อ เดี๋ยวอันนี้เฮาจั่งเว้ากันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถ้าพามีโอกาสเดี๋ยวพามาเอ็ดให้เบิ่งค่ะ โอ้ย แซ่บหลายๆ ที่แรกสามี <laughs> ไม่เคยกินค่ะ ไม่กล้ากิน บัดเอาให้ซิม โอ้ย คือแซ่บแท้ว่าซั่น เป็นแนวนั้นนะ โอเค เฮามาเริ่มคั้นกันเลยพ่อแม่พี่น้อง เว้าหลายละ เว้าหลาย <laughs> มา มาค่ะ มาเริ่มคั้นกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผักกระเทียมป่าค่ะ โอ้ย ล้างแล้วเรียบร้อยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอาเสิร์ฟเลยค่ะ นี่ต้นน้อยมันทิ่ม เสิร์ฟ เวลาคั้น ขอโทษนะคะ เวลาคั้นเสิร์ฟน้ำจักหน่อยค่ะพ่อแม่พี่น้อง มันจะมีแฮงค่ะ เวลาคั้นเสิร์ฟน้ำจักหน่อย แล้วก็เสิร์ฟเกลือ เสิร์ฟเกลือก็ไม่ต้องย้านเค็มค่ะ เพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปล้างอีกเทื่อนึงค่ะพ่อแม่พี่น้อง เสิร์ฟไปเลยค่ะ เสิร์ฟหลายๆไปเลยค่ะ ไม่ต้องย้านเค็มค่ะ ไม่ต้องย้านเค็ม เพราะเราต้องเอาไปล้างอีกค่ะ คั้นค่ะ ต้องลงแฮงหลายๆค่ะ เนี่ยเสิร์ฟน้ำจักหน้อยค่ะพ่อแม่พี่น้องมันจังเวลาคั้นมันจะมีแฮงหลายค่ะ คั้นจนผักยอบค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปกติเวลาคั้นน่ะ ผ้าละเสื้ออัน น้ำตาลพร้อมแล้วก็เสื้อเก๋อเสื้อเข้าค่ะแต่งวดนี้ ผ้าละเสื้อเก๋ออย่างเดียวพ่อแม่พี่น้อง เพราะงวดที่แล้วผ้าเอ็ดกินผ้าไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะเสื้อเก๋ออย่างเดียวก็แซ่บค่ะ พอเสื้อเข้าคั้นเสื้อเข้าแล้วมันละหอมพ่อแม่พี่น้องมันละแซ่บแต่ว่ามันละเป็นขาวๆนะคะเป็นขาวๆผ้าก็เลย มีเสื้อค่ะแต่คั้นเสื้อเข้ารสชาติละดีกว่าค่ะละส้มกว่าค่ะ คั้นค่ะ เดี๋ยว มื้อหลังคั้น ผักเส้นฝรั่งค่ะเบิ่งค่ะมื้อนี้เรามาคั้น กระเทียมป่าก่อนค่ะโอ้ยผ้าเอามาหลายยัง เอามาหลายคักค่ะงวดนี้เพราะว่า ย้านมันเฒ่านะคะย้านมันแก่โพด ตอนนี้กำลังพอดีกินค่ะพ่อแม่พี่น้องคั้นส้มกำลังพอดีแซ่บค่ะ ส้มสมเข้ากับไม่ได้เผยเลยค่ะ ส้มผักเซ่ผักอันกระเทียมป่าล้างสะอาด เกลือแล้วก็เสื้อน้ำจักหน่อย เวลาคั้นมันจะง่ายมันจะมีแห้งค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ลงทั้งตัวพ่อแม่พี่น้องเสื้อแห้งหลายๆค่ะ มีต้องยานมันอัน เค็ม เสื้อหลายๆรสค่ะเกิดตอนคั้นเนี่ยเสื้อหลายๆรส <laughs> คั้นแป๊บเดียวหอบแล้ว <laughs> นะพ่อแม่พี่น้อง แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ถือว่าไซส์ได้พ่อแม่พี่น้อง ไซส์ได้เข้ากับ เก็บไว้ก่อนค่ะ แล้วมาคั้นต่อไปค่ะ ตอนนี้หนังคั้นอยู่ในพื้นเลยค่ะ เพราะว่าคั้นอยู่โต๊ะมีถนัดค่ะ เอ็ดมาแล้วทุกอย่างค่ะ เสื้อเกยค่ะพ่อแม่พี่น้องคั้นในน้ำเก้านี่แหละค่ะ มีต้องย่านสกปรกค่ะไม่ได้เผลอสกปรกเลยเขาล้างเรียบร้อยค่ะ เกิดไม่ต้องย่านเข้มเซอร์ไปเลยค่ะ อันนี้มันมีน้ำอยู่แล้วถ้าไม่ต้องเซอร์น้ำอีกก็ได้ค่ะ คั้นค่ะพ่อแม่พี่น้องคั้นค่ะโอ้ย ตายละ คั้นค่ะคั้น ต้องลงแฮงหลายๆ พ่อแม่พี่น้อง รับรองแซ่บค่ะ คั้นเสร็จแล้วคันเผอมักเซอ มักกินผงชูรสก็เซอผงชูรสนำก็ได้ ก็โน่แซ่บค่ะ หรือไม่เซอก็ไม่ได้ปัญหาพ่อแม่พี่น้อง แล้วเซอข้าวหรือไม่เซอข้าวก็ได้ค่ะ เป็นคือกันค่ะ แต่ในความรู้สึกเท่าที่เอ็ดมา เซอข้าวแล้วรสชาติดีกว่าค่ะ หมายถึงข้าวสวยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวสวยแล้วเป็นข้าวอันเจ้าธรรมดาหรือข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ แต่ที่พาเอ็ดเป็นข้าวเจ้า เพราะว่าข้าวเหนียวมันหายาก <laughs> เป็นคือกันค่ะ แต่ว่าเวลาเซอข้าวแล้วมันละเป็นขาวๆ พ่อแม่พี่น้อง ภาก็เลยไม่เซอค่ะ เซอเกลืออย่างเดียวค่ะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บหลายๆ ค่ะ ถ้าเผอมักนัวก็เซอผงชูรสนำค่ะพ่อแม่พี่น้อง มิผิดกติกาค่ะ เซอไปเลยค่ะ มักนั่นเลยเซอนั่นนั้น มักนั่นเลยเอ็ดนั่นนั้น เพราะว่าเฮาคั้นๆ ไปแล้วนี่ คันเฮามักอัน เพราะว่าเฮาคั้นแล้วเฮาเอาไปล้างน้ำค่ะพ่อแม่พี่น้อง ล้างให้ความเผ็ดมันหายไปค่ะ ล้างสิ่งสกปรกออกพร้อมค่ะ ล้างให้น้ำมันออกค่ะ แล้วเฮาจั่งมาเอามาคั้นใหม่ค่ะ พอคั้นใหม่เทื่อนี้ล่ะ เฮาเอาเกลือเซอ แล้วก็เฮาก็ซิมเบิ่งตามความชอบของเฮาเลยค่ะ เพราะบางคนชอบเค็ม ชอบมิเค็มก็แล้วแต่เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง แบบนี้ค่ะ อันนี้นั่งคั้นอยู่ในพื้นเลยค่ะ เต็มที่เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ อันนี้เฮาพักไว้แบบนี้ก่อนค่ะ เอ็ดเสร็จแล้ว จนแล้วกะละมังนี้เฮาจั่งเอาไปล้างเทื่อเดียวพ่อแม่พี่น้อง เซอหมดเลยค่ะ กะละมังนี้ยัง กินสด มื้อนี้พากันกินค่ะพ่อแม่พี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง กินกับตำข้าวปุ้นค่ะ ทั้งเบอสด ทั้งเบอดองค่ะ แซ่บหลายๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ มิต้องย้านเค็มค่ะ มิต้องย้านเค็ม เซอไปเลยค่ะ มิต้องย้านเด้อ เพราะเดี๋ยวเฮาต้องเอาไปล้างพ่อแม่พี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ ทุกคนมักอันของดองนี่แซ่บคัก กินสดก็แซ่บพ่อแม่พี่น้อง คั้นค่ะ คั้น คั้นให้มันยอบพ่อแม่พี่น้อง พาอยู่เมืองไทยก็มิเคยเอ็ดจักเทื่อ ส้มผักเซาะผักเสี้ยนมีแต่ซื้อกินค่ะ มิเคยเอ็ดจักเทื่อ มาอยู่เมืองนอกโลดเอ็ดเป็นคู่อย่างพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ของมิเคยเอ็ดก็ได้หัดเอ็ดค่ะ อ้าว มันก็เป็นได้แหละ เออ คำอยู่เมืองไทยเขาสบายเนาะค่ะเนาะ ซื้อกินกันแล้วนะ เมืองไทยเวลาพาเห็นนั่นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นพาไปตะเลาะตะลาด หรือพาไปทานอาหาร พาไปซอปเปาะซอปปิ้งเนาะ โอ้ย ออนซอนค่ะ ออนซอนนำสวรรค์บนดินเนาะค่ะ มีทุกอย่างบ้านเฮา กับของแนวกินเฮาเนาะ คือมื้อนี้พาเอ็ดอันเพสโต้ กินกับสปาเกตตี้ เส้นสปาเกตตี้นะคะ เพื่อนสามหนุ่มกิน พากะตำมะฮุ่ง ตำขนมจีนกินค่ะ กับผักดองนี่แหละค่ะ ผักอันกระเทียมป่าดองกับผักกระเทียมสดนี่แหละค่ะ โอ้ย แซ่บคักพ่อแม่พี่น้อง ของแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะค่ะ เฮามักกินอันนี้ เฮาก็แซ่บอันนี้ค่ะ พาต้องได้กินส้มคู่มื้อค่ะ มักกินส้มค่ะพ่อแม่พี่น้อง มักกินส้มกินแซ่บๆ คู่มื้อค่ะ เริ่มได้ทีแล้วค่ะ เริ่มได้ทีแล้วค่ะ คั้นให้มันยอบ แล้วก็เอาไปล้างหลายๆ น้ำค่ะพ่อแม่พี่น้อง ล้างให้มันสะอาดเลยค่ะ ได้ทีแล้วค่ะ ได้ทีแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ได้ทีแล้วค่ะ แล้วเราก็เอาไปล้างค่ะพ่อแม่พี่น้อง เท่านี้ค่ะ เราเอาไปล้าง ล้าง ล้างหลายๆ น้ำให้มันสะอาดค่ะ แล้วก็จะเอามาคั้นสะเกอใหม่ค่ะ แนวนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เอาไปล้างค่ะบาดนี้ เดี๋ยวพาเอาไปล้างก่อนค่ะ ล้างมาแล้วสามน้ำค่ะพ่อแม่น้อง ล้างสองสามน้ำค่ะ ล้างน้ำหนึ่งก็ได้แล้วแต่ ล้างให้สะอาดสะอาดค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาคั้นกันต่อค่ะ คั้นค่ะ คือเก่าค่ะพ่อแม่พี่น้องเอาน้ำเสื้อแน่จักหน่อยค่ะ เพราะเวลาเฮาอัน เสร็จแล้วเรียบร้อยนี่น้ำต้องแบบจุจิค่ะ ต้องแบบโทมคันเป็นน้ำแห้งก็เลยมีเป็นมีแซ่บค่ะ อันนี้สูตรแม่ภาเนาะค่ะ <laughs> สูตรผู้อื่นมีจัก ก็ละประมาณนี้ค่ะ คั้นเท่านี้เฮาก็ละเอาเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ซีมเบิ่ง แต่ก็ต้องเอาะเข้มนะคะ มีเข้มเลยก็เป็นไปไม่ได้เพราะเอ็ดผักดองเนาะค่ะ แต่ก็ต้องเอาตามสูตรอย่างเฮาชอบค่ะ เสิร์ฟมาหมดเลยค่ะ โอ้ย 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 อันนี้คือผักที่เราล้างมาแล้วค่ะ เฮาคั้นเกลือที่เฮาเอ็ดที่แรกนะคะ คั้นเกลือเรียบร้อยแล้วก็เอาไปล้างน้ำพ่อแม่พี่น้องล้างสองสามน้ำค่ะ เพื่อมันสะอาด แล้วเฮาก็เอามาคั้นอีกค่ะ อันนี้ล้างมาแล้วค่ะ เอาไปล้างน้ำแล้วค่ะ เสิร์ฟเกลือค่ะพ่อแม่พี่น้อง เสิร์ฟเกลือค่ะ เดี๋ยวพาเอาเกลือมาอีก พาเกลือไม่พอ แป๊บนึงค่ะ เสิร์ฟเกลือค่ะ กะ ละเข้มละไม่เข้มกะ แล้วแต่ความชอบของเรา แต่ว่าการคั้นผัก คันมีเข้มเลยมันก็มีเป็นเนาะค่ะเนาะ มันก็ต้องเอาะเข้มเนี่ยค่ะจักหน่อย คั้นเทื่อนี้เฮาละเอาเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง คั้นเทื่อแรกเฮาละไม่เอาค่ะ คั้น คั้นแล้วก็เอาไปล้างน้ำหลายๆน้ำค่ะ คั้นอีกค่ะพ่อแม่พี่น้อง คั้นให้มันเฮาเนื้อค่ะ เฮาเนื้อกับเกลือใหม่เฮานะคะ แซ่บแต่แท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วกระเทียมงวดนี้ก็กำลังอ่อนค่ะ ดอกยังมีป่ง ดอกอ่อนแล้วนิดหน่อยค่ะ แต่ว่ามันยังอ่อน แบบนี้ถือว่าอ่อนค่ะ กะแบบนี้เลยค่ะพ่อแม่น้องก็ซิมเบิ่ง เฮาก็ซิมเบิ่งค่ะ ว่าเฮามักบ่ คันมีเค็มไปเลยก็เสิร์ฟในจักหน่อยค่ะ เพราะว่าผักดองคันอันจืดโพดก็มีเป็นค่ะ กะน้ำเฮาก็เลยเอ็ดแบบนี้พอพ่อแม่พี่น้อง น้ำละเป็นแบบจุจิเด้อนี้ค่ะ คันเป็นน้ำแห้งก็เลยมีเป็นพ่อแม่พี่น้อง น้ำเฮาก็เอาประมาณนี้ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ <laughs> เว้าปานผู้ชำนาญการเนาะค่ะเนาะ ภาต้องบอกก่อนเด้อว่าภาเป็นคนนั้นเอ็ดกับข้าวไม่เป็นเด้อค่ะ <laughs> ภาก็เลยว่าการเอ็ดอาหารของภานี่มีแม้นเป็นการสอนเด้อ การเอ็ดอาหารของภานี่เป็นการเอ็ดให้เบิ่งว่าภาอยู่ในนี้ภากินแนวนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ภาละย้ำเลยเด้ เพราะว่าภาน่ะอายๆ คันละว่ามาสอนนี่มันมีแม่นค่ะ สำหรับภานี่คือว่าภาเอ็ดให้เบิ่งว่าภาอยู่ในนี้กินแนวนี้ค่ะ นั่นเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ กะคันเพิ่นเฮ็ดตามค่ะ เอ็ด รับรองว่าแซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันเฮาก็ซิมเบิ่งค่ะว่ารสชาติเฮาโอเคบ่ กะคือเว้าค่ะ คันมีเค็ม คันมีเค็มเลยมันก็เลยมีเป็นผักดองเนาะค่ะ ก็ต้องเอาเค็มแน่จักหน่อยค่ะ น้ำก็ละประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ คันน้ำแห้งก็ละมีเป็น และมีแซ่บ และมีโน่ พ่อแม่พี่น้อง แนวนั้นค่ะ คือเว้าภาเอ็ดอาหารมีเป็นเด้อค่ะเด้อ จนพี่สาวเว้าว่า เอ้า มีลูกมีผัวแล้ว เอ็ดนั่นเลยเนาะ เพิ่นว่า เอ็ดเผลอลูกเอ็ดผัวกิน เพิ่นว่า สมัยตะกี้เนาะค่ะเนาะ พี่สาวก็มาเยี่ยม เขาว่า อ้าว ก็ทำกับข้าวเป็นนะ เพิ่นว่า บ่ อ้าว ก็เอ็ดเป็นละเนาะ <laughs> เป็นแนวนั้นพ่อแม่พี่น้อง มันสัญชาตญาณเนาะค่ะเนาะ กะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ กะถิ่มไว้ประมาณ 3 มื้อกินได้เลยพ่อแม่พี่น้อง แซ่บคักหลายๆค่ะ คันเพิ่นมักข้าวกะเสิร์ฟข้าว เสิร์ฟข้าวกะแซ่บอีกอย่างหนึ่งค่ะ แต่ว่าอันเสิร์ฟข้าวรู้สึกมันละตุ้ง มันละโน่ขึ้นค่ะ มันละส้มไวค่ะ แต่ว่าพอเสิร์ฟข้าวแล้วมันละคาวนะคะ งวดนี้ภาก็เลยมีเสิร์ฟข้าวค่ะพ่อแม่พี่น้อง กะอันนี้กะเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ปิด เอาเสิร์ฟทัปเปอร์แวร์แล้วก็ปิดไว้ อยู่ข้างนอกประมาณ 2 มื้อ แล้วก็เสิร์ฟตู้เย็นแช่ไว้กินเลยค่ะ โอ้ย แซ่บไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอ็ดโลดเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งเอ็ดคั้นส้มนำกันค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะเด้อ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ